ช่องตามแสงไปจะมารีวิว Minecraft EP ที่2นะครับ
ครับเริ่มต้นด้วยอะไรที่ใครครับเนี่ย
แสงเหรียญ13ครับ
โอเคอ่ะกด นี่คือเลิกโลกก่อนใช่ไหม
แพนไอเลนมันคือมีหัวใจ เดี๋ยวตอนโตค่อยมาเล่นแพนไอเลน
อ๋อเหรอ
เล่นแบบมีหัวใจมันยาก
อืมกลับมาอีกแล้วใช่ไหมครับบ้านแสงเหนือแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจากเมื่อกี้บ้าง มีอะไรแตกต่างจากเมื่อกี้บ้าง โอ้พาบินไปไหนเนี่ยอุ้ย
นี
ส่ร้างอะไรเนี่
แตกต่าง
ย
สร้างเสร็จแล้วนี่
เผลอแป๊บเดียวเอง
ใช่
อันนี้คือ
บอกการเดียนกับเอลเดอร์การเดียน
มันเป็นยังไงบ้าง เข้าทางไหนอะ
นี่
ในนี้มีอะไรบ้าง
นี่ไงเอลเดอร์การเดียน
มองไม่เห็นหน้าเลยมันคือตัวอะไรเนี่ย
นี่หน้า
แล้ว มีกี่ตัว
สอง
แล้วมันต้องอยู่ในน้ำด้วยเหรอ
ใช่ถ้าเกิดอยู่บนบกมันขยับตัวยาก แต่จริงๆแล้วมันก็พิ้วไหวนั่นแหละเหียตีไม่โดนเลยเอาแต่ดิ้น
อืม
ตัวใหญ่นะเนี่ยก็เลยสร้างกรงใหญ่
ขอดูข้างบนได้ไหม
ตัว ได้
ก็คือลูกสร้างเป็น กรง
บินขึ้นไปดู
กรงน้ำเหรอ
ใช่นี่
เป็นกรงน้ำ
ใช่
อืม
นี่ไงอยู่ด้วยกันเดียนมองตามด้วย
ครับ แล้วไงอีก
ถึง
ร้านนี้อะไร
อันนี้บอกการเดียน
การเดียนเฉยๆ
อันเนี้ย
โอ้มันเงยหน้ามองเหรอเนี่ยไหนนี่ตามันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ มีแค่ตาเดียว
อันนี้บ่อเล็กจัง
ก็เพราะว่ามันตัวเล็กไง
อันนี้คือทำอะไรเมื่อกี้
สิงห์เผลอไปเก็บเนื้อเน่า เนื้อเน่าของซอมบี้
อ๋อเนี่ยเหรอไหนไหนดูเนื้อเน่านี้หล่นพื้นอยู่
นี่ไง
อ๋อ
เนื้อเน่า
หยิบมาทำอะไรอ่ะ
เอามากินได้
วี จะอร่อยไหม
แต่กินแล้วเพิ่มเลือดด้วยนะ
จริงอ่ะเนื้อเน่าเนี่ยนะ
เวลาเลือดหายกินเนื้อเน่าปุ๊บเลือดก็จะเพิ่ม
เหรอ
ให้กับมันเป็นเหมือนเดิม อาหารอย่างอื่นก็ด้วย
อือหือ อุ้ยอะไรอ่ะ
น้ำรั่วแล้วน้ำรั่ว
เกิดอะไรขึ้น
น้ำรั่ว
แล้วมันรั่วได้ไง
กะกี้สิงหยาดันไปขดหญ้าแล้วมันทะลุหญ้าไปโดน
ต้องทำยังไงแล้วซ่อมยังไง
หาบล็อกก่อนพิสมารีอยู่ไหน อยู่ไหนอะนี่ไง
พีซมารี
โอเคปิด
โอ้น้ำกระท่วมว่ะ
หายไปเลย
ตกใจหมด แย่เลย เกือบไปแล้วอ้าว
เกือบ วันนี้จะมาสร้าง Triceratop
เย้ สร้างตรงไหนดีอะ อุ้ยเดี๋ยวขอดูจั่วบ้านหน่อยดิจั่วบ้านมีตัวอะไรโผล่หัวออกมาเมื่อกี้
จั่วบ้าน
เนี่ยสีดำๆนี่คืออะไร
Elder Dragon Ender Dragon
แล้วทำไมมันไปอยู่ตรงเนี้ย
สิงเอาหัวมันมาไง
แล้วไปเอามาจากไหน
นี่
เอาหัวพวกนี้มาจากไหนอะ
มาจากตรงนี้
ซื้อมาเหรอหรือว่าอะไร
ใช่อย่างซื้อมา อันนี้คือจะดับเลี่ยง
ไม่ดับครับ แล้วมีอะไรอีกเนี่ยโลกแห่งหนา วันนี้แสงเหนือจะทำอะไรให้ดู
สร้าง Triceratop
โอเค
แต่มันตัวใหญ่ต้องสร้างตรงไหนดี ที่โล่งๆ
เคลียร์ที่โล่งๆมีที่ตรงไหนโล่งบ้าง
ตรงไหนโล่งบ้างเนี่ย
นี่ริมหน้าผา
ดิมหน้าผาเนี่ยตรงนี้โล่งมาก
อ๋อไม่มีต้นไม้เลยวินี่ตัวอะไรเต็มเลยเนี่ยข้างล่างเนี่ย
กบ
เหรอ
เซ็งไงเซ็งก็อย่าวางไข่ในบ่อนั้นเยอะมากเลยไง
ดูสิมันกระจายเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ลูกออสบา
นี่อะไรสี่เหลี่ยมเนี่ย
ต้นไม้
นี่
ตอไม้
อ๋อ
ลำต้นเหว
อุ้ยจะตกแล้วเปล่าเนี่ย
ตกก็ไม่เป็นไรมีนะ
ว้า
อันนี้คือจะมืดเลี้ยง
อ๋อโอเค
มาม่าอันนี้คือมืดเลี้ยงอ่ะเนี่ย
ยัง
จอก เงี้ยว
อ๋อตกน้ำมาแล้วในน้ำมีอะไรบ้าง
มีถ้ำใต้น้ำ
จริงปะเนี่ยอันไหนไหนว่าพาไปดูหน่อย
แต่มันน่ากลัว
จริงอ่ะไหนไหนพาไปดูถ้ำหน่อย
เฮีย ไม่อยากดูอ่ะ
<laughs> มาม่าอยากดูขอดูหน่อยนะถามเพื่อนๆอยากดูเปล่า
เพื่อนๆอยากดูไหมอ่ะ
อ้าว
อยากดู
อยากดูไหม
อยากถ้าเกิด
ถ้าอยากดูเดี๋ยวบอกมาเดี๋ยวคลิปต่อไปพาไปดูถ้ำใต้น้ำโอเคไหม
ใครไม่อยากดูก็กดข้ามไปเลย กดข้ามไปเลยเพราะเฮียจะให้คนอื่นที่อยากดูดู
จะไปดูเลยเหรอหรือว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้ากันดีกว่า
ดู เลยนี่ไงถ้ำใต้น้ำมีทองแดงด้วยเนี่ยทองแดง
เก็บดิ เอาไปสร้างอะไรได้บ้าง
โอเค มันลึก ทองแดงเอาไปสร้างอะไรไม่ได้เลย
มีตัวอะไรว่ายอยู่
หมึก
ปลาหมึกน่ารักจังขอดูหน่อย
แซลมอน
แซลมอนมีตัวอะไรอีก
เนี่ยหมึก
ปลาหมึกกินดิ
นี่ไง
เอาไปกิน
รู้ไหมว่าหมึกมีตาด้วยเนี่ย
อ๋อดูมันว่ายดิตลกดี
เนี่ยดูสิมีตา
ว่าไอ้ปาก
ด้วย ดูสิมีตาด้วย
เหนื่อยยันเร็วมากปวดหัว
ก็เวลาบินมันปวดหัว เร็ว
ไม่ต้องรีบ
กดวิ่งขึ้นเลย เอาบ้านอ่ะ อ๋อนี่ สร้างแถวแถวนี้น่าจะดีนะโล่งมากเลยมีลามะด้วย แกะก็มี
เออตรงนี้พอดีเลยอ่ะ
แอนตรงเนี้ย
โอเคครับเริ่ม
เริ่มจากบล็อกอะไรเหรอ
อืม
อยากจะให้ตัวในเป็นสีเขียว บล็อกอะไรที่เป็นสีเขียว บอง
เดี๋ยวแสงเหนือบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวคลิปหน้าแสงเหนือจะมาสร้างให้ดูดีกว่า โอเคไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันนานแหละ โอเคครับ
อยากสร้าง
อ่ะเร็ว ก็นี่ไงเดี๋ยวสร้างเลย อ่ะบอก bye bye เพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะครับ
เจอกันใหม่นะครับตอนสร้างเสร็จ
โอเค